เมื่อวานผมบอกใช่ไหมว่าไอ้ขอบพวกเนี้ยมันเสร็จแล้ว ผมเข้าใจผิดนะฮะเขาทาสีน้ำเงินเสร็จแล้วเมื่อวานผมก็นึกว่าจะเอาไว้แค่สีน้ำเงิน แต่ไม่ใช่นะฮะ มีสีส้มโผล่มาด้วยนะฮะ สีส้มใช่ไหมไม่ใช่สีแดงสีส้มนะฮะ ใส่สีส้มไปด้วยนะฮะ สวยเลยนะฮะ เนี่ยดูดิ มองไกลๆก็ แบบ <laughs> มันก็สีผมว่ามันสวยดีนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเข้ากับ อย่างอื่นในร้านมันก็เข้ากันแหละไอ้โคมไฟนั่นก็สีน้ำเงินโคมไฟนี่สีแดงก็ ดูสวยดีแหละก็นั่นแหละฮะ <laughs> จริงๆผมนึกว่าวันนี้ผมต้อง ได้เวลาที่ผมต้องมาวางระบายสีต้นไม้พวกนี้แล้วแต่อย่างมาลุงโจเขาบอกว่าจะทำตรงขอบนี้เสร็จแกแล้วเมื่อวานผมนึกว่ามันเสร็จแล้วไม่ใช่ฮะใส่สีแดงเพิ่มอีกจริงๆนี่ก็ยังผมก็ยังไม่มั่นใจหรอกนะว่ามันเสร็จหรือยังเลยเพราะว่า ให้ผมเดาน่าจะต้อง ลงซ้ำอีกรอบหนึ่งนะฮะเพราะว่า เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันดูเรียบๆไปใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้แบบมันยัง ดูพอดูออกอยู่ว่ามันยังมีรอยๆอะไรอย่างงี้บางทีอาจจะต้องใส่สีส้มซ้ำไปรอบนึงจะได้แบบ เข้าเข้มๆอะไรแบบนี้นะไม่รู้กันนะฮะก็ดูกันแล้วกัน <laughs> ไม่รู้ว่าผมจะ วันไหนผมจะได้ทำนะแต่เอาเหอะ <laughs> ผมไม่ได้อยากจะรีบทำอะไรมาก <laughs> แล้วก็นอกจากนั้นนี่นะฮะที่ร้านติดป้ายใหม่นะฮะ น้ำแข็งฟรีบริการตนเอง ป้ายนี้ผมเป็นคนดีไซน์มาเองนะครับ <laughs> ก็มันก็ไม่ได้ดีไซน์ยากอะไรเราก็แค่เอา คำมาวางใส่บน พื้นหลังสีขาว <laughs> นะฮะที่ฟอนต์อะไรนะชอเลียวเฮียง สะกดอะไรไม่รู้สะกดยังไงวะไอ้เหี้ยฟอนต์นี้ฟอนต์เดียวกับเมนูร้านนี้ผมเขียนมาน้ำแข็งฟรีบริการตนเองนะฮะ ตอนก่อนน้ำแข็ง1 บาทเราต้องตักให้นะฮะเปลี่ยนละถ้าลูกค้าเยอะให้แม่งไปตักเองดีกว่านะฮะ <laughs> เอ้ย ถังไม่อยู่นู้นตักเองฮะแล้วก็เอาไปฟรีเลยได้ไม่ต้องคิดราคาแปลกๆแปลกประหลาดเพิ่ม1 บาทอะไรอย่างเงี้ยละ <laughs> นั่นแหละแปะไว้ทุกโต๊ะนะฮะลูกค้าจะได้รู้นะฮะ <laughs> แต่จริงๆแต่ผมว่าลูกค้าบางคนเดี๋ยวก็ยังบางทีก็อาจจะยังไม่รู้ก็ได้แต่นั่นแหละ วันนี้ ที่ร้านชั้นข้างล่างก็มีการอัปเดตอยู่มากมายแต่นั่นก็ยังไม่เสร็จแล้วไฟมันกระพริบอะไรเนี่ย สวัสดีครับวันนี้วันศุกร์ที่ 28 มิถุนายนนะฮะก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็นี่ผมเอาโทรศัพท์ลงมาถ่ายนี่ข้างล่างเลยถ่ายวีล็อกข้างล่างนี่เลยนะฮะวันนี้ ก็ ไม่มีอะไรวันนี้ลูกค้าไม่ได้เยอะเท่าที่ผมคิดไว้นะแต่ว่าวันนี้มันฝนตกไงฝนตกมันก็เลย ลูกค้าก็เลยเดินมากินกันไม่ได้นะแต่จริงๆผมนึกว่าวันนี้พวก ผู้ปกครองพวกนักศึกษาอะไรจะกลับมากันแล้วนะแต่ยังดูเหมือน คนมันเดินยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้น่าจะมาแล้วพรุ่งนี้วันเสาร์นะฮะพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์ เดี๋ยวนะกูจะพูดอะไรต่อพรุ่งนี้เป็นวันเสาร์นะฮะพวก ผู้ปกครองเขาก็จะว่างหยุดงานกันนะฮะก็เอาลูกมาส่งกันได้แล้วนะฮะแล้วพอเอาลูกมาส่งแบบคนที่เขาจะกลับบางทีแบบจะแบบอยากจะกินอะไรบางทีก็อาจจะมาเดินโยเดินไปเดินมามาสั่งก๋วยเตี๋ยวกินบางทีพรุ่งนี้อาจจะขึ้นไปถึงชั้น2ก็ได้นะแต่ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่าพรุ่งชั้น2ก็เอาป้ายไปติดเรียบร้อยนะก็นั่นแหละ แต่ว่าเขาปริ้นอะไรไปหมดแล้วนะไอ้เมนไอ้นี่ก็ทำนะไอ้เมนูนี่ก็ยังเป็นอันเก่านะไอ้เมนูที่ผมดีไซน์ไว้ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปีแล้วยังไม่ได้ไปปริ้นเลยนะแต่ว่า เดี๋ยววันไหนแม่บอกว่าจะไปปริ้นไม่รู้ว่าจะวันไหนเหมือนกันแหละนะแต่ดูกันแล้วกันแล้วนะฮะ ก็นี่ผมลงข้างล่างเดี๋ยวผม กวาดพื้นมาทำหม้อก่อนนี่มันก็ดึกแล้วแหละจริงๆนี่มันเกินนี่ไม่ใช่วันที่27แล้วนะมันเกินเลยเที่ยงคืนแล้วนะแต่เดี๋ยวผมขอทำไอ้นี่กัน นี่ก็ทำไอ้อะไรข้างล่างเสร็จแล้วนี่ขึ้นมาเดี๋ยวจะอาบน้ำนอนแล้วแต่ว่าไหนๆก็ขึ้นไหนๆขึ้นมาถ่ายแล้ววันนี้ไม่มีอะไรก็เดี๋ยวอัปเดต ให้ดูหน่อยกันนะเพราะว่าผมไม่ได้ถ่ายช่วงเดือนนี้ผมไม่ได้ถ่ายเยอะใช่ไหมผมอัปเดตหน่อยนะฮะว่า หนังสือการ์ตูนผมมีอะไรเพิ่มมามั่งนะฮะนี่ตรงนี้มีเพิ่มมานะฮะนี่นะครับ กินธรรมะ2เล่มนะฮะก็ สั่ง ได้มาแล้วสั่งมาจากไอ้หน้าเว็บสยามอินเตอร์นะฮะก็มันมีขายอยู่ก็เดี๋ยวจะซื้อมาลองอ่านอย่าซื้อมา2เล่มยังไม่ได้อ่านเลยนะซื้อมาแล้วแล้วก็นี่นะผมได้เรื่องนี้มาทีนะหาตั้งนานแล้วมาเชลแมเชลอะไรนะศึกโลกเวทมนต์คนพลังกล้ามนะฮะได้มาแล้วมีอยู่3เล่ม ก็ นี่ฮะเดี๋ยว รออ่านกันยังไม่ได้อ่านนะซื้อมาแล้วยังไม่ได้อ่านนะฮะมันมาส่งตั้งหลายวันแล้วนะแต่ว่าก็ น่าจะมันไม่ค่อยว่างนะฮะช่วงนี้ไม่ มีจะลงไปทำอะไรข้างล่างแล้วขึ้นมาบางทีมันก็อยากจะนั่งเล่นคอมเฉยๆนะฮะนั่นแหละแล้วนอกจากนั้นมีอะไรอีกนะมีนี่นะฮะ ฟรีเลนนะฮะคำบริฐานวันที่จากลานะฮะฟรีเลนนะฮะซื้อมา4เล่มนะฮะอ่านเล่มหนึ่งจบแล้วเรื่องนี้ผมว่ามันน่าสนใจอยู่แต่ว่าเดี๋ยวยังไม่ได้อ่านต่อนะเดี๋ยวค่อยอ่านต่อนะฮะก็นั่นแหละนอกจากนั้นมีอะไรอีกเพิ่มอีกนะอ๋อ วิวาแต้มพิษนี่ก็ ตอนแรกผมมีอยู่4เล่มใช่ไหมนี่ผมซื้อมาแล้ว8เล่มนะอ่านครบไปหมดแล้วที่ผมชอบเรื่องนี้แม่งสนุกนะฮะไอ้แทนมันตอนก่อนมันแนะนำเรื่องนี้มาให้ผมนะแล้วผมก็เลยลองอ่านดูไอ้เรื่องนี้สนุก ขอแนะนำนะฮะ แล้วก็นี่ฮานาโกะคุงได้เล่ม21เพิ่มมานะฮะก็นั่นแหละ แล้วก็นอกจากนั้นมีอะไรมาอีกอ่ะอ๋อซาคามาโตะเดย์ ได้เล่ม12มานะได้เล่ม12เพิ่มมานะฮะแล้วก็ ผมเอาโชว์นี่ให้ดูอย่างที่ผมได้ จูจูสึไคเซ็นเล่ม6ถึงเล่ม10มาเพิ่มนะก็นั่นแหละฮะก็เดี๋ยว ค่อยอ่านนะจริงๆส่วนใหญ่ที่ผมซื้อมานี่ยังไม่ได้อ่านอะไรกันเลยนะเดี๋ยวเอามีนี่ด้วย นี่ Spy Family เล่ม13นะฮะก็ได้มาละ ชักออกมาไม่ได้ <laughs> มันอยู่ในพื้นที่ที่เอาออกมายากนะฮะก็นั่นแหละแต่ นี่คือหนังสือที่ ได้เพิ่มมานะก็ มันก็เยอะอยู่นะแต่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าตอนเดือนก่อนนู้นนะฮะตอนเดือนก่อนที่เพิ่มมาเยอะมากเลยนะแต่ว่า นั่นแหละ Undead Unluck เล่ม21ยังไม่ออกก็ยังอยู่ตรงนั้นนะฮะเป็นเล่ม1ถึง20นะฮะก็พอเล่ม21ออกเดี๋ยวก็ซื้อมานะฮะแต่จริงๆกูอ่านไปแล้วละกูอ่าน Undead Unluck กับกูอ่านไปถึง chapter ล่าสุดแล้วก็ นั่นแหละฮานาโกะคุงกับไอวิวาแต้มพิษนี่ก็เหมือนกันนะฮะไม่ต้องซื้อเล่มใหม่มาหรอกเพราะกูอ่านไปแล้วแต่ว่า ก็กูอยากจะเก็บอยากจะซื้อไงกูชอบเรื่องพวกนี้กูเลยซื้อมาเก็บไงนะฮะกูจะได้อ่านภาษาไทยได้ด้วยนะ <laughs> เพราะว่า เวลากูอ่านในหน้าเว็บอ่านมังงะในหน้าเว็บอะไรเงี้ยกูจะอ่านภาษาอังกฤษไงเพราะกูขี้เกียจหาภาษาไทยนะ <laughs> ภาษาอังกฤษหาง่ายกว่านะฮะแล้วล่ะแล้วผมอ่านภาษาอังกฤษได้เลยไงแบบ ก็ใช้ skill ภาษาอังกฤษให้เป็นประโยชน์หน่อยนะกูใช้แม่งทุกวันเนี่ยกูดูยูทูบเบอร์ดูแต่ฝรั่งนะยูทูบเบอร์ไทยที่กูไม่รู้จักสักคนนะไอ้เอาจริงๆนะ <laughs> รู้จักแต่ฝรั่งนะแล้วคนฝรั่งต่างๆกูก็ไม่ค่อยได้ดูนะกูดูแต่คนที่คนช่องที่คนไม่ค่อยจะรู้จักกันเลย <laughs> นี่เดี๋ยว ไปนอนละนอนวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมว่าลูกค้าน่าจะเยอะนะฮะแต่ ไม่รู้เหมือนกันสิมึงลูกค้าเยอะๆก็น่าจะดีกว่านะฮะ <laughs> ก็จะได้ตังค์นะอย่างที่ผมบอกเมื่อวานแล้วแหละก็ ไม่รู้ว่าพรุ่งนี้ผมจะต้องพอร้านปิดผมจะต้องลงไป วาดภาพศิลปะ ลงสีข้างล่างกับไอ้วงกลมนั่น พ่อผมใจดีนั่นข้างล่างหรือเปล่านะผมยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าขอบนั้นเสร็จยังนะเพราะโจเขาบอกว่าเดี๋ยวถ้าเกิด เดี๋ยวจะลงตรงขอบนั้นให้เสร็จก่อนแล้วค่อยให้ผมไปทำอะไรข้างในนะฮะก็ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าพรุ่งนี้ไอ้ขอบมันจะเสร็จอย่างมันถ้าให้ผมดูผมว่ามันเสร็จแล้วนะแต่ว่าผมตาผมไม่ใช่ตาแห่งศิลปะอะไรแบบนี้นะผมไม่ได้ผมดูไม่ออกนะว่ามันเสร็จหรือยังนะ <laughs> จริงๆมันน่าจะยังไม่เสร็จหรอกน่าจะต้องลงสีส้มอีกรอบนึงนะ นอนแล้วไอ้เหี้ยพูดเชียอะไรไอ้เหี้ย <laughs> ไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ So show me that which I cannot see, even if it hurt me, even if I can.